สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดิน ที่ต้องการที่จะนำเสนอครับพื้นที่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ที่แปลงนี้จะห่างจากนิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนบุรีระยะทางประมาณ7กิโลเมตร
สวนริมคลอง
ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีระยะทางประมาณ13กิโลเมตรครับห่างจากถนน304ครับเปรียบเทียบจากเดอะแกรนด์คอนโดบริเวณหน้าโลตัสศรีมหาโพธิ์เข้ามาครับ 2.5 กิโลเมตร ขับมาถึงแล้วครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือ บ้านสวน2หลังหลังใหญ่เลยนะครับตรงนี้บนเนื้อที่1ไร่ครับสภาพแวดล้อมด้านหน้าแปลงครับเป็นทุ่งนาโล่งโปร่ง ที่ของเรารั้วรอบขอบชิด คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่บ้านพักอาศัยใกล้โซนนิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนบุรีนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับ แปลงนี้เหมาะเลยทีเดียว
ที่ดินราคา บริการด้วยใจ
ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม
สนอไม่ขอตอบก็พูดไร
เนื้อที่1ไร่ครับหน้ากว้างประมาณ18เมตรลึกยาวลงไป95เมตรครับรูปโฉนดตามรูปนี้เลยนะฮะบ้านสวน2หลังบนเนื้อที่1ไร่ตำบลกอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ขายอยู่ที่3ล้านครับยกแปลง
ที่ดินเกษตรใช้งานได้คงทน บ้านสวนติดคลองพอไม่คุณสนอง
หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยครับในบ้าน2หลังตรงนี้พร้อมขายให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหา บ้านพักอาศัย นะหลังนี้ครับ3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงมีแอร์4ตัวครับ พื้นที่จอดรถเพียบ ครับยังมีพื้นที่ท้ายแปลงนะฮะให้กับคุณผู้ชมได้มาปรับเติมเสริมแต่ง นะทำโกดังทำ warehouse ประกอบธุรกิจประกอบกิจการในพื้นที่ตรงนี้ได้เลยครับนะครับหลังเล็กหลังถัดมาครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงมีแอร์2ตัวครับ รั้วกำแพงอิฐก่ออย่างดีครับตรงนี้ท้ายแปลง สามารถมาทำเป็นแคมป์คนงานได้เลยครับหรือว่าจะเป็นห้องพักห้องเช่าให้กับพนักงานในโซนนิคมอุตสาหกรรมได้เช่ากัน ทำเป็นจุดประกอบ part ประกอบอะไหล่ครับส่งให้กับโรงงานในนิคมอุตสาหกรรม ได้เลยนะฮะ เจ้าของเดิมครับเป็นผู้รับเหมานะครับตอนนี้จะย้ายกลับนะฮะก็เลยต้องการ ขายให้กับคุณลูกค้าคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านสวนมีพื้นที่เหลือครับใกล้นิคมอุตสาหกรรม304นิคมอุตสาหกรรมโรจนะนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคกบินทร์บุรี นะครับโซนท้ายแปลงครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะฮะพื้นที่ตรงนี้ต้องการขายด่วน บ้าน2หลัง พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย